สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคน สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดข่าวสารที่ได้ไปติดตาม ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยกับทุกคนนะคะ ที่ มายเลิฟ เจ เจ คำนวณนะคะ สิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ เอามาฝากเนาะก็งวดนี้ไม่เข้านะคะ ก็เดี๋ยวรอดูงวดถัดไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงข่าวที่ มายเลิฟ เจ เจ ไปดูมานี่แหละค่ะ ก็คือตอนแรกที่ มายเลิฟ เจ พูดไปเกี่ยวกับคนที่มานะคะ พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ติดตามตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ คือไม่รู้ไม่ได้ดูข่าวตั้งแต่ต้น แต่มาวิจารณ์เหมือนกับตัวเองรู้นะคะ แล้วก็พูดไปในการที่บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีหลักฐานก็คงไม่มีการออกหมายจับใช่ไหมคะ อันนี้คือเราก็เลยแย้งให้ฟังนั่นแหละในคลิปก่อนโน้นเนาะที่บอกว่าขนาดคนในหมู่บ้านน่ะนะคะ เขาไม่ได้ทำผิดอะไร เขาก็ยังโดนออกนะคะ หมายจับจนต้องไปติดคุกปีสามปีสามเดือนใช่ไหมคะทุกคน แล้วเขาก็พูดนะคะ วิเคราะห์เพราะเขารู้ข้อกฎหมายทุกตัวดีอยู่แล้ว เพราะเป็นถึงอดีตนะคะ มายเลิฟ เจ พูดทุกคนคงรู้ว่า มายเลิฟ เจ หมายถึงใครนะคะ แล้วทีนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาพูดถึงคนที่นั่งข้างๆกันนั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนที่ช่วยเหลือลุงตั้งแต่นะคะ เอ่ยปากอยากจะช่วยเขาเองนั่นแหละค่ะ โดยการโทรหาลุงด้วยซ้ำใช่ไหมคะ ช่วงนั้นถ้าใครติดตามข่าว คือโทรไปถามลุงเลย และบอกว่าเออโอนให้แล้วนะจำนวนเท่านี้ คืออยากช่วยลุงว่างั้นเถอะ ถ้าลุงมีปัญหาหรือว่าอะไรก็คือเข้ามาในช่วงที่แม่เอ่ยปากสงสัยนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วมีการพูดว่าตอนที่เขาเข้ามา คือไม่มี พูดง่ายๆ มายเลิฟ เจไม่อยากใช้คำนั้นเนาะเขาเขาพูดอีกคำหนึ่งแหละ คือตอนที่เขาเข้ามาไม่มียูทูบเบอร์เลยว่างั้นเถอะ ไม่มียูทูบเบอร์สักคน แต่อย่าลืมว่าก่อนที่คุณจะเดินเข้ามาน่ะ มันมียูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายทำชีวิตลุงแล้วนะคะ ถ้าใครได้ติดตามข่าวเนี่ยยูทูบเบอร์มาก่อนพวกคุณด้วยซ้ำใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือนะคะ คนที่เคยช่วยเหลือลุงนั่นแหละ เดินเข้าหาลุงน่ะ มาหลังยูทูบเบอร์ด้วยด้วยซ้ำใช่ไหมคะทุกคน สิ่งที่เราเห็นก็คือยูทูบเบอร์ลงข่าวนะคะ หลังจากน้องหายไป ไม่เท่าไหร่เองนะคะ จำไม่ผิดก็คงจะประมาณ นะคะพอรู้ข่าวว่าเด็กหายเนี่ย วันที่สิบเอ็ด สิบสองน่ะมันเริ่มมี YouTube ยูทูบเบอร์มาทำแล้วแต่ตอนนั้นคนคนที่ติดตามข่าวไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นทำช่องยูทูบเบอร์นะคะจนกระทั่งนะคะ มีคนดูมากมาย นะคะ บ่าวหอมเลยต้อง ชวนลุงจิมมี่มานั่นแหละค่ะแล้วก็น้องกัปตันมานั่นแหละ จึงรู้ว่าตรงนั้นมียูทูบเบอร์เยอะแล้วเขาน่ะมาทีหลังช่วงนั้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าแต่เวลาเขาพูดน่ะ ผมช่วยเหลือนะคะไม่มีเงินค่ารถ ค่างวดรถ ช่วยเพราะอยากช่วยเห็นว่านะคะตอนนั้นมีหมายจับ ตอนที่เขาเข้ามายังไม่มีหมายจับเลยนะ มีแค่การสงสัยเกิดขึ้น ใช่ไหมคะทุกคน มีแค่การสงสัยเกิดขึ้นหนึ่งปีผ่านไปจึงมีหมายจับออกมาแล้วจะมาพูดเห็นไหมคะคนเรามันพูดอะไรไม่จริงเนี่ยเวลาพูดอะไรไม่จริงแล้วน่ะมันจะจำไม่ได้หรอกค่ะว่า อะไรเกิดขึ้น เพราะตัวเองนะคะลืมไงคะ พูดพูดไม่จริงคือ ฉันเข้ามาก่อนใคร ตอนฉันเข้ามาไม่มีใครเหลียวแลเลย อย่าลืมว่า พอวันที่ ถูกสงสัยมีคำพูดว่าดูเขาสิดูเราสิหนึ่งอาทิตย์ผ่านมา เห็นไหมคะลุง มีโอกาสที่จะมีฝาบ้านขึ้นมาทันทีเพราะคน นะคะที่เป็น เอฟ ซี ที่เป็น เมื่อก่อนยังไม่เรียก เอฟ ซี เต็มปากคือคนที่ดูแลข่าวเนี่ยคนที่ดูข่าวเนี่ยเขาเห็นใจลุง เขาจึงโทรมานำเสนอเพราะตอนนั้นน่ะลุงก็เริ่มมี เอฟ ซี แล้วและก็มีคนช่วยเหลือต่างๆนานามากมายเห็นไหมคะ จนกระทั่งได้สร้างพ่อปู่ปาริจิตตรงนั้นนั่นแหละเห็นไหม พอ มันเริ่มมีเริ่มมีคนสนใจเยอะอยากจะช่วยลุงทำบ้านทำอะไรมันจึงมีคนเหล่านี้เดินเข้ามาใช่ไหมคะทุกคน พอมันข่าวดังไปทั่วเนี่ยเพราะยูทูบเบอร์ที่เขาออกข่าวให้คนอื่นเห็นด้วยช่องข่าวด้วย คนจึงเอ๊ะ ข่าวนี้มันดังต่างคนต่าง ไหลมารวมกันตรงนั้นไงคะนะคะสารพัดคนสารพัด นะคะสายงานด้วยซ้ำไปที่เดินเข้าหาลุงในตอนนั้น แต่พอมาวันนี้ล้ำเลิกบุญคุณ ถ้าเป็นลุงนะ อันนี้คือขอพูดแทนลุงแล้วกัน ถ้าเมื่อวันนั้น รู้ว่าจะต้องมีคดีมากมายตามมา ลุงเขาอยากจะรับสินน้ำใจจากคุณไหมจำนวนเท่านั้นแต่มีคดีมากมายเหลือเกินที่ตามมาเพราะคำว่า ฟ้องร้องอีกคนว่าเขาดูหมิ่นดูแคลนในการที่ลุงมีหนี้สิน พาลุงไปฟ้องร้องเขาอะ ผลสุดท้ายเป็นไงคะ เอฟ ซี ลุงป้า ลุงมีคดีมามากมายเลย สารพัดคดีเสียเงินมากไปมากกว่าที่เขาให้ ด้วยซ้ำไป เพราะคำว่าดึงลุงไปหาคนที่ตัวเอง มีปัญหากันอยู่นะเกลียดชังกันอยู่นะไม่ ไม่กินเส้นกันอยู่นะ พาลุงไปฟ้องร้องเขาอะ เสียเงินไปเท่าไหร่ทีนี้เขาฟ้องร้องคืนน่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นลุงนะคะ มายเลิฟเจเจ พูดเตือนในคลิปแต่ตอนนั้น มายเลิฟเจ ไม่มีใครรู้จักเพราะว่า มายเลิฟเจเจ ทำแค่ นะคะข่าวหุ้นนะคะไม่มีใครรู้จัก มายเลิฟเจเจ หรอก เพราะว่า มายเลิฟเจ อยู่ในสายหุ้น พูดผสมกันกับข่าวของลุง ลุงยังพูดว่าโอ้ยเนาะ เราเนี่ยคิด เสมอว่าอย่านะอย่านะ อย่าไปร้องอย่าไปร้องอย่าไปฟ้องร้องเขาเพราะเขาเคยมีนะคะปากเสียงกันมาก่อนตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะคะ เนี่ยเขาคือคนอยากเด่นอยากดังในหน้าสื่อหน้าจอเวลา ความมั่นใจของตัวเองสูงต่างคนต่างมั่นใจกับตัวเองสูงเนี่ยเวลาใครพูดอะไรมาขัดหูก็จะแย้งกันนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ออกพูดมาตอบโต้กันอยู่ตลอดเวลาในสื่อโซเชียลนี่แหละค่ะ มายเลิฟเจเจ ตาม ดูข่าวมาทุกอย่างเลยอ่ะเห็นหมดเนี่ยว่าใครเป็นใคร เราก็ยังว่าโอ้ยเนาะไปฟ้องเขาทำไมไปฟ้องเขาทำไมเขามีปัญหากันอยู่เดี๋ยวเขาเอาคืนมั่ง แล้วเขา คือไม่ปล่อยอ่ะคนคนนี้ ถ้าได้เกลียดใครแล้วไม่ชอบใครแล้วเขาจะกัดไม่ปล่อยนั่นแหละ เป็นจริงดังว่าผ่านไปไม่เท่าไหร่เลย สารพัดคดีตามมานะคะ อย่างนี้นะ ถ้าลุงเขารู้ว่าวันนั้น จะมีคดีตามมาเป็นขบวนแบบนั้นน่ะเขาคงไม่อยากรับหรอกจำนวนนั้นและคงไม่อยากรู้จักคนคนนี้ด้วยซ้ำไป นะคะ พอ ตัวเองไม่ได้นะคะดังที่ตัวเองคาดหวัง อย่าลืมว่าตัวเองทำ YouTube นะคะ ไม่ว่าจะอยู่หน้าสื่อแต่ส่วนหนึ่งคุณก็ทำ YouTube เพื่อสร้างรายได้เหมือนกันนะคะลงในช่อง YouTube นี่มากี่ปีแล้วก่อนที่จะมารู้จักลุงมารู้มาทำข่าวลุงเพื่ออะไรคะ ทุกคนจำได้ไหมตอนที่ลุงไปบ้านนะโอ้ย มายเลิฟเจเจ นะ ลุง วิ่งหนีอะไร นะคะวิ่งหนีอะไร ทุกคนคงจำได้ มายเลิฟเจเจ ถึงบอกแล้วไง ขนาดคนในบ้านเขาอะนะคะ ผึ้งเป็นรังอะที่ มายเลิฟเจเจ พูดเสมอน่ะ นะคะเอามาให้สองคนนั่งและถืออะอีกคนมาเขย่าอะ ผึ้งมันก็แตกไง ลุมต่อยไอ้สองคนที่นั่งไอ้คนที่ ไอ้เขย่าน่ะก็ หืม หลบกันสนั่นหวั่นไหวไอ้ หูบวมไม่รู้จะบวมยังไงนะนะคะ ถ้าคนที่แพ้นะคะ ถึงขั้นตายได้อะนะคะ แต่นี่ว่าดี สองคนนั้นไม่แพ้นะคะ มายเลิฟเจเจ เลยหูใจออกเลย ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเชื่อเลย ในสิ่งที่เขากระทำอะไรลงไป ตอนแรกเนี่ยเชื่อมั่นว่าเออเขา นะคะ ใจบุญสุนทานนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น ศรัทธาโอเค คนนี้ดีมีน้ำใจ พอได้เห็นคลิปนั้น ถอยเลยทันที ไม่มีคำว่านี้เลย เพราะว่าเราเห็นแล้วเวลาเขาทำอะไรนะคะ หลังจากนั้นมาสารพัดที่จะเอาคนเข้ามาทำคอนเทนต์นะคะ สารพัดถ้าใครได้ติดตามเขาจะรู้ว่าการทำคอนเทนต์ของเขาก็คือเด็กในสังกัด นี่แหละค่ะ ทำให้เรา มองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น พอวันที่เดินเข้าหาลุงนั่นแหละ เราถึงบอกว่า โอ้ยเนาะ แต่ มายเลิฟเจ ไม่มีเบอร์ใครสักคน ไม่มีเบอร์ใครเลย นะคะ หาเบอร์ใครไม่ได้ที่จะเตือนเนาะ เพราะเราก็ ไม่ได้สนิทกับใคร ไม่รู้จักใคร แล้วก็การทำ YouTube ของ My Love My Love G ก็ไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักไลน์ใครด้วย ก็เลยเออคอยดูไปจนกระทั่งทุกอย่างมันมา เราเห็นทุกอย่างเหมือนที่เราพูดนั่นแหละ โอ้โห มาแล้วนะคะ สารพัดคดีนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็เลยเออ คือดวงของเขานั่นแหละ เราก็ได้แต่ทำใจแล้วก็ดูข่าวต่อมา แล้วก็เล่าข่าวมาเรื่อยๆนะคะ จน อ่าคิดไปได้พินของตัวเองอะไปค้นเจอในลิ้นชักของลูกนั่นแหละ พอลูกไปเก็บไว้ ก็เออ เรามีโอกาสจะสร้างรายได้แล้ว ก็เลยนะคะ หันมาทำข่าวลุง พอไปเปิดสร้างรายได้ปุ๊บอ้าวติดแดงสองแดง เพราะมีคนไปวางลิงก์นะคะ ที่มันผิดกฎหมาย ในช่องของ My Love เจ เจ เพราะว่า My Love เจ เจ ลงอันนั้นไป ก็เลยติดแดง มาเป็นปีกว่านั่นแหละค่ะ พอมาเริ่มเปิดนะคะ My Love เจ ก็ไปลบทิ้งหมดเลย คลิปเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นพูดคลิปลุงเกี่ยวกับลุงหรือเกี่ยวกับใครก็แล้วแต่ที่ My Love เจ พูดลงช่องของตัวเอง ลบทิ้งจนหมดเกลี้ยง มาเริ่มต้นใหม่ จนกระทั่งมาผ่านกฎแล้วก็ มามีโอกาสได้เก็บเหรียญกับเขานี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้ก็ ปล่อยมันไปคือเรา วันหนึ่งเมื่อเราขยันหรือว่าเมื่อเรามีเวลาหรือว่าเมื่อมีคนมาติดตามเยอะๆ มาดูคลิปเราเยอะๆเดี๋ยววันนั้นถ้า ดวงของเรามันมี เดี๋ยวมันก็จะมาเอง มายเลิฟเจเจ คิดอย่างนั้นนะคะ แต่เราก็ขยันทำคลิปลงไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าใครจะมาดูของเราแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มายเลิฟเจเจ ก็เลยมาพูด เต็มที่มาพูดมาอะไรนี่แหละค่ะ ก็เหมือนที่ มายเลิฟเจ บอกเสมอ เมื่อคนเราคิดจะทำบุญแล้วนะคะ เมื่อใจเป็นกุศลแล้ว เราช่วยใครสักคนเนี่ย อย่าไปหวังว่าคนคนนั้นจะต้องมาตอบแทนเรา หากคุณคิดจะทวงบุญคุณเขาภายหลัง อย่าไปทำเก็บไว้กับตัวเอง เก็บไว้กับตัวเองให้ถมตัวเองไปเลยเมื่อมีแล้วไม่อยากจะแบ่งปันผู้อื่นก็ให้มันถมตัวเองนั่นแหละ ในเมื่อจิตใจช่วยเขาแล้วต้องทวงคุณต้องให้เขามาเป็นบุญคุณกับตัวเองเนี่ยอย่าไปทำค่ะ อย่าไปทำเด็ดขาด เพราะนั่นนะคะทำไปเท่าไหร่ มันก็มันได้บุญ แต่ใจเรามันไม่ได้บริสุทธิ์น่ะ เวลามันไม่รู้นะ ก็เหมือนที่มีพระรูปหนึ่งหรือว่านะคะ มีสำนักสำนักหนึ่งที่บอกนั่นเลยค่ะทำบุญทำให้หมดเทหน้าตักมาหาใหม่นะคะหาใหม่แล้วไปทำใหม่จะได้ขึ้นสวรรค์นั่นแหละ นี่มันมันไม่ใช่บุญที่จะต้องทำ มายเลิฟเจเจ บอกเสมอนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจเจ ไปเจอกับตัวเองแหละในในในไอเนี่ยการให้เราไปทำบุญเนี่ย มายเลิฟเจเจ โอ้พูดไปเดี๋ยวมันก็ยาวเนาะก็คือมีคนมาชวนไปทำปฏิบัติธรรม เข้าวัดปฏิบัติธรรม ไปทำบุญให้ลองไปปฏิบัติธรรม มายเลิฟเจ ไปกับเขาสามคืน ไปคืนแรกเขาก็สอนนั่นแหละค่ะ บริจาคเยอะๆหาเงินมาได้มีเท่าไหร่ปิดบัญชีบริจาคให้หมดแล้วมาทำงานใหม่ทำงานใหม่ได้เยอะๆกลับไปบริจาค พอบริจาคเสร็จปิดบัญชีมาทำงานใหม่ได้เยอะๆกลับไปทำใหม่และจะได้ขึ้นสวรรค์มีบุญมาก มายเลิฟเจเจ บอกไม่ใช่แล้วพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนแบบนี้ ตั้งแต่นั้นมายเลิฟกลับมาไม่เคยไปที่นั่นอีกเลย เพราะพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนบริจาคจนหมดตัว ท่านบอกให้ปล่อยวางแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยวางและให้ตัวเองอดอยาก ก็คือนะคะพระพุทธเจ้านะคะ เวลาท่านอยากตรัสรู้เนี่ยไปอดข้าวอดน้ำจนตัวเองจะตาย มันก็ไม่บรรลุธรรมมันไม่ก็ไม่สามารถที่ทำอะไรได้จนต้องกลับมาฉันอาหารเพื่อประทังชีวิตของตัวเอง แล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรม จนสั่งสอนทุกคนได้นั่นแหละว่าอันนี้สิ่งนี้ทำแล้วมันดีนั่นแหละ มายเลิฟเจไม่รู้หรอกเพราะว่า มายเลิฟเจ ไม่ได้บวชแต่ มายเลิฟเจเจ รู้มาประมาณนี้ มายเลิฟเจเจ เลยไม่เชื่อว่าคนที่จะทำบุญทำให้เยอะเท่าไหร่เมื่อทวงบุญคุณก็คงจะเหมือนกันกับบริจาคไปเท่าไหร่ให้หมดและกลับมาใหม่ มันคือตรรกะมันก็ไม่ต่างกันนะคะ เพราะทำบุญไปแล้วก็หวังว่าเขาจะมาตอบแทนเราเขาจะมาเป็นบุญคุณเราเขาจะมาก้มหัวให้เราอยู่ตลอดเวลาเราใช้ไปทำอะไรก็ได้อยากจะให้ทำอะไรก็ได้อยากให้จะไปทำแทนอะไรที่มัน แต่เราก็ได้อย่างนั้นหรือมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่พระพุทธศาสนามันไม่ใช่คนดีที่จะอยู่ในศีลในธรรม แล้วต้องนะคะทำบุญเพื่อผู้อื่นแต่ทำบุญเพื่อตัวเอง เพื่อตัวเองได้หวังผลตอบแทน อันนี้มาดามจีถึงบอกอย่าทำ เพราะการที่เราเดินเข้าหาลุงพล ลุงพลไม่ได้เปิดรับบริจาคหรือเปิดรับสมัครใครให้เดินเข้าหาเพื่อปกป้องเขา ต่างคนต่างมาด้วยความสมัครใจของตัวเองแล้วจะมาทวงบุญคุณน่ะ ไม่ต้องทวง เพราะเขาไม่เคยเปิดรับสมัครใครให้มาอยู่ข้างกาย มีแต่คนเสนอตัวเดินเข้าหาเขาทั้งนั้นเลยแม้แต่ตัว มายเลิฟ เนี่ย มายเลิฟ เจเจ ก็สมัครใจที่จะพูดข่าวสารของเขา พูดข่าวสารติดตามเขาเพราะเราสมัครใจเราเห็น ส่วนตัว มายเลิฟ เจเจ คือไม่ชอบการที่ไม่ นะคะให้ความยุติธรรมกับคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าเรามอง คนดีมันต้องมีที่ยืนในสังคม คนที่เขาไม่ได้ทำผิดจะให้ไปติดคุกได้อย่างไร เพราะนี่คือ ประเทศไทยเรามันมีแพะมาไม่รู้กี่สมัยแล้วอย่าให้มันมีแพะอีกเลย คนที่เขาทำผิดบางคนไม่ได้ทำผิดเลยแต่กลับไปถูกทำอะไรที่มันแบบชีวิตเขาต้องล่มจมไปหมดเลยเพราะคำว่าสงสัย นี่แหละค่ะ มายเลิฟ เจเจ จึงเดินเข้ามาในสิ่งนี้ นี่คือตัวตนของ มายเลิฟ เจ บอกเสมอถ้าเราคิดจะทำบุญกับใคร ทำไปแล้วอย่าทวงใคร อย่าทวงให้คนอื่นมาเป็นบุญคุณกับเราว่าเราช่วยเขาและต้องเป็นบุญคุณต้องตอบแทนเรานะ จะใช้ทำอะไรต้องมาทำจะให้ไปทำอะไรต้องทำตามที่เราสั่งเพราะเรา เป็นหนี้บุญคุณเขาอันนี้ หากคิดแบบนี้อย่าทำเก็บไว้กับตัวเอง เงินตัวเองนะเก็บไว้กับตัวเองอย่าไปบริจาคอย่าไปช่วยเหลือผู้อื่นอย่าไปให้ใครเพราะให้แล้วต้องเป็นบุญคุณเก็บไว้กับตัวเองค่ะคลิปนี้พูดยาวมากนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราไปฟังมานะคะ หลายอย่างที่พูดออกจากปากเขาวันนี้มันทำให้เรารู้ ยิ่งขึ้นไปอีกว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไง นะคะแม้แต่การปักธูป เขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าคนที่สามคือใคร แล้วเราจะรู้ไหมว่าคนที่สามคือใคร ฉันก็พูดได้มีสองสามคนรู้ ลุงต้องรู้อยู่แก่ใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงปักปักธูปกับหัว เพราะเราไม่รู้กับเขาไงคะ เขาก็มีกับลุงกับเขานะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันบ้างนะคะ ก็ต้องถามลุงในส่วนนี้เนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้ค่ะยาวจริงๆคลิปนี้เนาะเพราะเราเห็นคลิปแล้วเราหูนะคะ คือมันหมดแล้ว หมดแล้วคำว่านะคะ ผู้ใจบุญ หมดแล้วคำว่านะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน หมดแล้วคำว่าช่วยเหลือเขาฟรี ฟรีไม่มีในโลก ถ้าเมื่อวันหนึ่งที่คุณออกมาเรียกร้องคำว่าเนรคุณหรือทวงคุณ มันไม่มีคำว่าฟรีในโลกแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกรีนของบริษัทมนโอมโฮมซับและผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้า มาดิพิษของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจย้ำเสมอ ทำตามกำลังของเรา อย่าเกินกำลัง เราต้องรู้จักกำลังของตัวเองว่ามีเท่าไหร่นะคะ เรามีงบเท่าไหร่ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้า มาดิพิษของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์ แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า เอฟ ซี สายลุงป้าทุกคนนี่แหละค่ะ ค้าขายทางออนไลน์เนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็สนับสนุนลุงป้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูโฆษณาดูไลฟ์สดนี่แหละค่ะ โดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราทุกคนจะส่งถึงกันและกันเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เก่า My Love แล้วก็ เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ใครที่ค้าขายทางออนไลน์ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ทำ YouTube ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรที่เราทำอยู่ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนแหละค่ะ ครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ ให้รักกันมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพพลานามัยแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ